ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงแล้วผมทนไม่ไหวเนาะ มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย วันนี้เป็นของที่พิเศษมาก จะมารีวิวtakara tomy สองตัว ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นตัวอะไร ทายเอาเอง สองตัวเลย ตัวหนึ่งจากแคมป์ครีเทเชียสกับอีกตัวหนึ่งจากโดมิเนียน แต่แพ็คใน Fallen Kingdom มาเริ่มกัน เป็นแคมป์ครีเทเชียสก่อนแล้วกัน ก็เอาตัวแรกก่อน อันนี้แม่ซื้อให้ อีกตัวหนึ่งพ่อซื้อให้ ทาคาระ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น เลข 3 3 บวกเปล่าไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนของแมทเทลเด้เลยอะ ถึงผมจะไม่เคยมี ผมก็เคยดูรีวิวแน่นอน ตรงนี้ก็ซิโนเซราทอปภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษทับอยู่ด้านหลัง หน้าซิโนเซราทอปแบบฟิกเกอร์ แล้วก็โลโก้จูราสสิกเวิลด์ ไม่มีคำว่าแคมป์ครีเทเชียส อันนี้ก็ผมไม่รู้นะ เห็นทุกอันเลย ก็ตรงนี้ก็จะมี โอ้ เต็มไปหมด ตรงนี้คือซิโน แล้วก็จูราสสิกเวิลด์ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็อะไรเนี่ยไม่รู้ มีรีบเลยนะ อินโดแรปเตอร์ แบคคิโอซอรัส แล้วก็อะไรนะ ลืมชื่อ โมซาซอรัส สเตโกซอรัส เอ้ย โฟกัส เวโลซิแรปเตอร์ บลู โอเว่น เอ๊ะ ทุกคนสังเกตดีครับ เฮ้ย โฟกัสดีวะ โฟกัส หัดโฟกัสเป็นไหมวะ เออ โฟกัสตรงนี้อย่าไปสนใจนะ รอยปากกา ทีเร็กซ์สีใหม่ค่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นสีชัดเท่าไหร่ แต่ที่จริงสีใหม่ สีสวยนะ เหมือนในหนัง ตัวนี้ก็ซิโนที่ผมซื้อมา สไปโน อัลโล อัลโลผมไปขอไม่บอกอะไรมาก อัลโลบิ๊กร็อกนะ ไม่ใช่อัลโลนั้น แล้วก็อินโดมินัส ซิโนเซราทอป เออ อันไหนหน้ากล่องนะ อันนี้หน้ากล่อง อันนี้หลังกล่องหรือเปล่า ไม่ใช่ มันมี ซื้อจากโรบินสัน มันมีกลไกหนึ่ง This is so epic มาก เฮ้ย ดีอะ เจ๋ง แต่กล่องร้าวนิดหน่อยไม่เป็นไร ผมยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย ซื้อมาเมื่อวานยังไม่ได้แกะเลยสักนิด บลูซิโนไทรทอป แล้วก็โลโก้นี้เต็มไปหมด ขยับหัวขึ้น ขยับหางขึ้น รูปซิโน แล้วก็ป้าย Jurassic World ตรงนี้ก็บอกเหมือนเมื่อกี้ ขยับหัวขึ้น ขยับหางขึ้นลง แล้วก็โลโก้ไอ้บ้านี่อีกแล้ว แล้วก็ Jurassic World โลโก้ Official แล้วภาษาญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ย อันนี้ของจีนผมแยกออก จีน อันนี้จีน อันนี้ญี่ปุ่น แยกออก ใต้กล่องก็ อันนี้ราคาโรบินสันติดไว้ 390 ใช้นำเข้าจำหน่ายบริษัทเจริญทอยจำกัด ประเภท หาดิ นานี้ นานี้ มันเป็นไปได้ไง ประเภทใส่ถ่าน เข็น ไม่ อย่าไปดูตรงนี้ ผมหมายถึงเนี่ย ใส่ถ่าน โอ้ what the fuck จะบ้าตาย ประเทศผลิต เวียดนาม ญี่ปุ่นจ้า อายุ คำเตือน นี่ผมไปโฟกัสผิด ช่างมัน QR code อะไรต่างๆนะ ถึงตัวกล่องแล้วอยากเห็นมาก ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมไปเที่ยวโรบินสัน ไหนดูดิ สวยไหม เท่าที่ผมดูมานะ ในด้านล่างจะมีเป็นสีขาวๆ ว้าว ว้าว โอ้ สวยดีนะ ซิโนหนักด้วย หนัก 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 หนักมากเลยซิโนเนี่ย ใช้เวลาแกะแป๊บนึงนะครับ แกะเสร็จแล้ว detail รายละเอียด สวยนะ รายละเอียด detail texture แต่ขาขยับไม่ได้ แขนขาขยับไม่ได้ หัวทำดีนะ หัวทำดี เป็นตัวในแคมป์คิตตี้แคทก็เลยมีลายแบบเนี้ย ในหนังผมไม่เห็นอะ หาง ข้อต่อก็ขยับแบบนี้แล้วกัน ข้อต่อหางขยับแบบนี้ เป็นลึงบอจอย บอจอยนั่นแหละง่ายๆ ส่วนหัวก็บอจอยเลย เนี่ย ขยับ 360 องศา หมุนได้ 360 องศาดิ นี่ ก็ไปดูที่ตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นไดโนเสาร์ที่ชอบที่สุด เสียงดังอาจจะเสียงดังนิดหน่อย ญาติมา ตืดๆ อัลโลซอรัส มีตัวเดียว ตัวเดียว ซีโนมีสองตัว ตัวอื่นมีสองตัว อันเนี้ยตัวเดียว มีคนซื้อหมด ตัวเดียว กล่องสภาพดีกว่าซีโน เพราะผมชอบกว่า แต่เป็นของกล่องรุ่นเก่า Fallen Kingdom แบบเก่าเนาะ ไม่ใช่แคมป์ครีเทเชียส อัลโลซอรัส ส่วนกล่องขอดูรายละเอียด detail เป็นตัว figure สวยงาม อ้าปาก ขยับหาง ขึ้นลงเป็น ball joint ขาหมุนได้ โลโก้ Jurassic World ป้าเร็กซี่ Jurassic World Fallen Kingdom Blue หน้าตาแปลกทั้งสอง ราคาก็ ตรงนี้เหมือนเดิมไหม เอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนเดิม เหมือนเดิมไหม เฮ้ย ไม่เหมือนเดิมเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค คนละอย่าง เอาช่างมัน 390 ก็ Universal เนาะ ลืมดู แล้วก็อันนี้มีเหมือนกันนะ ใช่ มีเหมือนกัน แต่อันนี้จะใหม่กว่า อันนี้เก่ากว่า JurassicWorld.com ด้านหน้าก็จะมีโลโก้โรบินสัน อัลโลซอรัส takara tomy แล้วก็ไอ้นี่อีกแล้ว โลโก้ Jurassic World หน้าอัลโลซอรัส ตัว figure อัลโลซอรัส และ Jurassic World ไอ้นี่อีกแล้ว หน้าบลูกับเร็กซี่ แล้วก็ลายทหารอะไรไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน โอเคเลย อันนี้ป้ายสุดท้ายยัง โอ้ ยัง โลโก้ Jurassic World อันนี้อีกแล้ว แล้วก็ข้อต่อบอก ขยับขา ขยับหาง บนนี้ก็จะมีหัวโลซอร์ที่เป็นของเล่น แล้วก็ตัวโลซอร์ที่เป็นท่าดัดแล้ว แล้วก็ขยับปากขึ้น ขยับขา ขยับหาง โลโก้นี้ แล้วก็ Jurassic World ก็แกะกัน ตื่นเต้นอยากแกะนานแล้ว โอ้สวยมาก สวยสวยสวย นี่ไง นี่นะครับทุกคน ความจริงผมแอบเปิดดูมาแล้ว แค่นี้แอบเปิดดูแต่ไม่ได้แกะหรอก สวยๆแต่มันมืดไงผมไม่เห็น มันจะใส่แพ็คมาท่านี้ แล้วเอาออกจากถุง โอ้โห อย่างกับจิ้งจก มองด้านหน้า เพราะผอมมาก slender เกิน ผอมเพรียว slender สวยมาก เท่มาก เท่สุดๆ เป็นอันโลบิกร็อกนะ ขยับปากได้ ในปากสีเทาเหมือนเลย ด้านหน้านี่ ใช่เลยอะ ใช่เลย detail เกล็ด ผิวหนังใต้ท้อง หางข้อต่อหางก็จะ คลิปนี้10 นาทีละ หมุนได้ หางหมุนได้ 360 องศา หมุนได้ทั่วเลย แล้วก็ขยับขึ้นบนได้ แล้วก็จะมีหนาม แต่ไม่มีลายสีน้ำเงิน หมดถึงปลาย ขอตัดคลิปไปหนึ่ง จำไหมนะ ลายก็จะสีน้ำเงินถึงบนหัวตรงจะเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นสีน้ำเงิน อ่อน แต่ตรงนี้ตั้งแต่ตรง ด้านหลัง หัวนี่จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ตรงนี้จะเป็นน้ำเงินทะเลเขียว เรียกไม่ถูกเหมือนกันแหละ ตรงนี้ด้วย มาถึงเกือบปลายหาง หนามก็จะมาถึงปลายหางตั้งแต่ จลัดหลังหัว แล้วก็จะมีหงอน จุ๊บจุ๊บ ตา คลิปนี้ก็ขออภัยที่โฟกัสไม่ถูกเพราะมองแต่ตัวจริงไม่ได้มองกล้อง โฟกัสดิ ตาจะเป็นสีเหลือง สีดำ ขีดสีดำ อ้าปากปิดปากก็สวยดี จมูกสีดำ ในปากสีเทา แขนขยับไม่ได้เนาะ แต่แขนมันเป็นยาง แขนยาวดัดได้ ขาก็ขยับได้ ขยับได้ ผม สวย บอกเลย สวยจัด ถึงผมมาเล็งสัตว์กินเนื้อด้วยแหละ ความจริงผมมาเล็งสัตว์กินเนื้อ ไม่ดีมาหางานลิขสิทธิ์มากกว่า ตั้งแต่ผมซื้อเลโก้จีนมาก็ไม่ได้ซื้องานลิขสิทธิ์ อันนี้จะเป็นชุดแรกของลิขสิทธิ์จูราสสิคเวิลด์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ 13 นาทีแล้ว บ๊ายบาย